สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใหม่ Moonwalker สิบสอง นะคะ ก็วันนี้นะคะเรากำลังจะไป huahin เป็นเวลา สาม วัน สอง คืนค่ะ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งไปรับคุณย่าขึ้นมาบนรถนะคะ ก็ตอนนี้ก็กำลังจะออกต่างจังหวัดแล้วค่ะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะคะทุกคน เย่ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขับมาได้ประมาณ สอง ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่ารอบๆข้างเราเนี่ยก็เริ่มจะมีภูเขาเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะทุกคน และนี่นะคะก็คือร้าน Pane and Focaccia ค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะคะ อาหารจานแรกของเราในวันนี้ก็คือขนมปังขาไก่พร้อมโบโลเนสซอสค่ะ ตัวโบโลเนสคือถือว่าแสงออกปากมาก พร้อมกับขนมปังที่เป็น homemade นะคะ ส่วนสปาเกตตี้ตัวนี้เนี่ยจะเป็นหอยลาย รสชาติกำลังลงตัวเลยค่ะ โฟโคเซียทั้งมะเขือเทศพูนๆนะคะ และนี่ก็คือสปาเกตตี้เนื้อซอสไวน์นะคะทุกคน และนี่ก็คือพิซซ่า ซึ่งอาหารที่เนี่ยจานค่อนข้างใหญ่ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ แล้วก็จะมีทีรามิสุที่รสชาติหวานกำลังพอดีเลยค่ะ ทุกคนดูดีๆสิ ไกลๆนู่นน่ะ เราเริ่มจะเห็นทะเลแล้ว ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็วันนี้โรงแรมที่เราพักอยู่เนี่ยมีชื่อว่าบ้านทะเลดาวค่ะ ซึ่งจะเป็นบังกะโลค่ะ บางห้องก็จะมีสองชั้น แล้วก็บางห้องก็จะมีชั้นเดียวนะคะ ซึ่งห้องที่เราพักเนี่ยจะเป็นบังกะโลชั้นเดียวค่ะ แล้วก็จะเป็นวิวติดทะเล ซึ่งก็คืออยู่สุดทางนู่นเลยค่ะ แล้วห้องทางขวามือนะคะ ก็จะเป็นห้องที่เราอยู่ค่ะ ซึ่งนี่แหละเราก็มาถึงแล้ว ค่ะทุกคนมารีวิวข้างในกันสักหน่อยก็ที่นี่ก็จะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง living นะคะ แล้วก็จะเป็นวิวติดทะเลนะคะทุกคน แต่ละห้องมีขนาดใหญ่ นอนสบาย สะอาด แล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะเมื่อเทียบกับราคา เปิดประตูห้องเรามาก็จะเจอสิ่งนี้ค่ะทุกคนค่ะทุกคนตอนนี้ Moonwalker ก็พร้อมมากนะคะ ที่จะลงไปว่ายน้ำในทะเลแล้วค่ะ ไปเลย ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราก็มาที่ร้านอาหาร outdoor ของทางโรงแรมนะคะ เพื่อมาทานข้าวเย็นค่ะ ซึ่งร้านเนี้ยด้วยความที่อยู่ข้างนอกเนี่ย เราก็จะเห็นว่าบรรยากาศเขาค่อนข้างดีทำให้เรานั่งค่อนข้างจะสบายเลยค่ะ
คุยกันแล้ว
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สองนะคะ ก็เริ่มแรกเลยเนี่ยก็คือเรามาทานข้าวกันที่ร้านอาหารค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเป็นที่เดียวกับที่เรามาทานข้าวเมื่อวานเย็นนะคะ อาหารเช้าจะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ ก็คือหยิบหยิบเอาได้เลยค่ะ และนี่ก็คือสิ่งที่เราตักมาเช้านี้นะคะ ก็จะเป็น American Breakfast น้ำส้มแล้วก็ข้าวต้มไก่ค่ะ แล้วก็กลับมาที่ทะเลนะคะทุกคน ก็วันนี้เราจะว่ายน้ำนานหน่อย เพราะว่าเมื่อเช้าทานไปค่อนข้างเยอะเลยค่ะ หลายชั่วโมงผ่านไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องออกไปทานข้าวอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ร้านที่เราจะไปทานเนี่ย ก็เป็นร้านที่แม่เราเนี่ยเพิ่งเจอบน Google เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ร้านมันชื่อว่าครัวห้วยทรายค่ะ ก็ตามนี้เลยค่ะ อาหารของเราก็ค่อยๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็แต่ละจานเราว่าเฉยๆนะ แต่ที่ชอบที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะทุกคน ค่ะทุกคนก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กำลังจะตรงไปที่คาเฟ่ค่ะ วันนี้ร้านที่เราจะไปมีชื่อว่าเวโลคาเฟ่นะคะ เข้ามาข้างในเวโลคาเฟ่นะคะ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศ ถือว่าเป็นแบบนั่งทานกาแฟที่บ้านค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็เลยสั่งไอติมมากันคนละลูกนะคะ แต่ของเราเนี่ยเป็นรัมเรซิน ของย่าจะเป็นไอติมกะทินะคะ แล้วก็ของพ่อแม่เราเนี่ยก็จะเป็นอะโฟกาโต้ไอติมกะทิค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาที่โรงแรมแล้วนะคะ ก็จะมานอนพักสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนบ่ายเราจะไปเขาตะเกียบค่ะ อันนี้ก็คือกลับมาที่เดิมนะคะ ก็คือหาดของโรงแรมแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้ก็แบบที่บอกไปก็คือจะไปที่เขาตะเกียบนะคะ ก็คือภูเขาลูกที่เราเห็นอยู่นะคะทุกคน ก็ระหว่างทางก็จะเห็นว่ามีน้องหมา น้องปลา น้องคลื่น แล้วก็น้องพาราชูท แล้วก็จะมีบรรยากาศของครอบครัวเด็กๆมาเล่นทะเลเต็มไปหมดเลยค่ะ วันนี้ฟ้าใสมาก แล้วก็ข้างหน้าที่เราเห็นอยู่ก็คือเขาตะเกียบนั่นเอง ถึงแล้วค่ะ ค่ะทุกคนก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ Tamarind Market แล้วนะคะ มาทานข้าวเย็นค่ะ ซึ่งระหว่างที่เดินอยู่ในนั้นเนี่ยเราก็เห็นว่ามีร้านอาหารอินเดียร้านหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะอร่อยก็เลยไปลองดูนะคะทุกคน ซึ่งที่เราสั่งไปเนี่ยก็เป็นนานกับ butter chicken นะคะ คุ้มค่ามากในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แล้วคราวนี้เราก็ตบท้ายด้วยไอติมค่ะ ซึ่งร้านเนี่ยที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นร้านที่จริงๆเราอยากลองมานานแล้วนะคะ แล้วพอวันนี้เห็นในตลาดก็เลยจัดไปเลยค่ะทุกคน แล้วเราก็กลับมาที่รีสอร์ทแล้วนะคะ ก็ good night นะคะทุกคน เจอกันวันพรุ่งนี้เลยค่ะ ค่ะทุกคนวันนี้ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็ตื่นมาก็ไม่ต่างกับเมื่อวานเลย มาทานอาหารเช้านะคะ แล้วเสร็จจากอาหารเช้าเนี่ยก็ไปนอนเล่นในห้องเหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกคนอันนี้ก็คือเช็คเอาท์จริงจังแล้วเนาะ ก็กำลังจะกลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย Hua Hin หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนั่งรถไปยาวๆเลยนะคะ แล้วคราวนี้ก็ไปทานอาหารเที่ยงตามร้านที่เราเจอระหว่างทางเลยค่ะ แล้วเราก็มาแวะทานข้าวร้านข้างทางนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยอาหารเร็วแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ แถมยังมีอาหารหลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นปลาทู ปลาหมึก ไข่เจียวปูนะคะ ซึ่งจานที่เราชอบที่สุดก็คือปูนึ่งนะคะ เอามันปูมาคลุกข้าวคือสุดยอดค่ะ และนี่นะคะก็คือทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็กำลังนั่งรถยิงยาวเข้ากรุงเทพเลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ก็หมายความว่าทริปของเราก็จบลงอย่างเต็มตัวแล้วนะคะ สามวันสองคืนผ่านไปไวเหมือนโกหกนะคะทุกคน ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย